ยามมื้อเช้าเนาะค่ะเพื่อนๆสุกูสุคนเนาะ ชวนเพื่อนๆมาเบิ่งอีหยังนี่ ดูอะไรนะ อันนี้มันลูกอะไรนะลูกไอ้แตงโมค่ะ จักพันธุ์หยังบ่รู้มันเกิดขึ้นเอง โอ้ยอันนี้มีหนอนด้วย ชีเม็ดอยู่ใด โอ้ ช่วงนี้ฝนตก มันก็ ดูพริกเรากำลังจะเป็น อันนี้พริกชี้ฟ้าจ้ะ มันกำลังจะเป็น ลูกแล้วค่ะ โอ้ยต้นใหญ่มากเลยยาวมากเลยดูดิ มันอุดมสมบูรณ์เนาะ อันนี้ก็พริกค่ะเนี่ย พริกเต็มต้นเลยดูสิเพื่อนๆ พริกหลายขนาดเลยไหมคะ เขียวงามอ่ะ พริกเยอะมากเลย เต็มต้นค่ะ ดกอีหลี3ต้นนี่ สวยงามมากเลย พริกดกดกค่ะ มานะ เปิดให้เบิ่งเนาะ ดกบ่ ดกบ่ค่ะ ดกบ่ ดูดิ สีเขียวสวยงามเลย ถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ เนี่ย เห็นไหม ดกมาก นี่แหละต้นนี้แหละที่มันหักค่ะ โอ้มันสุกก็มีแหละตัวนี้ เห็นไหม ลูกแดงๆก็มีนะเนี่ย ลูกแดงๆก็มีค่ะ อันนี้ก็ เชอรี่ค่ะ เต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ เก็บ ลูกเชอรี่มา ลูกมันใหญ่มากเลยดูดิ ลูกเบ้อเร่อเลย โอ้ยผุน อ้าย ข้างบนต้องใช้ไม้สอย ต้องใช้ไม้สอยถึงจะได้ นี่ก็เป็นพริกที่เราปลูก ยังบ่โตค่ะ เด็กนักเรียนมาแล้ว บอกโอ้ย มาแล้วผลนักเรียนมาแล้วค่ะ มาแล้ว เตรียมตัวสิไปแล้วจ้ะเพื่อนๆไหนดูสิ โอ้ ได้เยอะเลย โอเคค่ะ เอาไปกินเลยเด็กๆนะคะ เพื่อน โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย